ประวัติศาสตร์ให้ความสำคัญกับพ่อขุนผาเมืองน้อยน้อยเกินไปจริงๆท่านยิ่งใหญ่ขนาดเป็นเขยขอมได้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับได้พระแสงขรรค์ชัยศรีด้วยได้พระนามมาด้วยได้ลูกสาวมาด้วยสุโขทัยเนี่ยมีอยู่สองสายตระกูลเหมือนสองราชวงศ์ราชวงศ์หนึ่งเป็นของพ่อขุนศรีอินทราทิตที่ตอนหลังมาเรียกว่าราชวงศ์พระร่วงอีกราชวงศ์หนึ่งก็จะเป็นราชวงศ์ของพ่อขุนศรีนาวนำถมคนโบราณเขาไม่ได้ยึดถือเรื่องแนวแผ่นดินนะใครมาขึ้นด้วยแต่มาส่งบรรณาการเขาก็พอใจกันแล้วความเป็นอาณาจักรที่มีขอบเขตแน่นอนเนี่ยไม่มีการที่มาศึกษาร่วมกันที่ละโวเนี่ยละโวเป็นเมืองขอมนะ
ใช่
ดังนั้นเจ้าแห่งศิลปะวิทยาการก็คือขอมเจ้าแห่งความรู้ก็คือขอมเพราะฉะนั้นความปนเประหว่างขอมกับไทยกระไดเนี่ยมันปนเปกันมานาน
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับหม่อมกรครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่เราได้เจอกันในเน็ตหลายครั้งวันนี้มีโอกาสอยากจะให้คุยต่อหน้าดีกว่า
ครับ
เพราะว่ามันจะได้มีการโต้ตอบที่ที่ฉับไวเนาะ
ครับ
หม่อมกรวันนี้เราอยากจะคุยเรื่องประวัติศาสตร์เพราะว่าเราได้นัดหมายกันไว้ว่าจะมีภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับ สมัยสุโขทัยที่ได้ออกฉายเนาะ
ครับ
ผมอยากถามหม่อมกรว่าหม่อมกรคิดยังไงฮะเรื่องเกี่ยวกับราชวงศ์พระร่วง อยากให้หม่อมกรเท้าความนิดนึงว่าประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วประวัติศาสตร์จริงมันเริ่มตรงไหนกันแน่ใครๆก็บอกว่าเริ่มที่สุโขทัยผมก็บอกมันคงจะไม่จริงอ่ะเพราะว่าเหตุผลก็คือว่าประเทศไทยเรามันต้องมีการสืบทอดวัฒนธรรมมาเป็นพันๆปีเนาะพระร่วงหรือราชวงศ์พระร่วงเนี่ยเริ่มจริงๆแล้วเนี่ยแค่เจ็ดร้อยปีเอง
ครับ ครับ
หม่อมกรคิดว่าก่อนหน้านั้นเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆต้องบอกว่าประวัติศาสตร์มีก่อนหน้านั้นแน่นอนนะครับยาวนานซะด้วยสิมีคนอยู่ด้วยกันสองกลุ่มนะครับก็คือหนึ่งกลุ่มไทยกระไดทางพ่อขุนบางกลางหาวนะครับพ่อขุนผาเมือง อีกกลุ่มหนึ่งก็คือขอมนะครับซึ่งมีศูนย์กลางการปกครองอยู่แถวอีสานใต้นะครับเป็นสองกลุ่มด้วยกัน อันนี้ก็คือภาพหลักๆที่มีความเป็นบ้านเมืองเมืองแต่ส่วนขอมที่อยู่อีสานใต้ก็เชื่อมโยงกับลพบุรีนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของกันและกันแล้วก็มีส่วนที่เป็นมอญที่อู่ทองนะครับมีอยู่ด้วยกันสามกลุ่มแต่ทีนี้เนี่ยประวัติศาสตร์ไทยไปเริ่มเลือกดีกว่าเอาตามศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนี่แหละนะครับจริงๆคำว่าหลักที่หนึ่งหลักที่สองเนี่ย คนไทยเนี่ยไปกำหนดเองนักประวัติศาสตร์ไปกำหนดเองว่าอะไรเป็นหนึ่งเป็นสองแต่จริงๆเนี่ยมันมีศิลาจารึกที่เก่ากว่านั้นเยอะ
อืม
นะครับแต่เก่ากว่านั้นเนี่ยมันเขียนด้วยอักษรปาละวะคือเป็นอักษรอินเดียนะครับเขียนเป็นภาษาสันสกฤตต้องบอกว่ามีเยอะนะครับแล้วก็มีศิลาจารึกหลักอื่นๆที่มายืนยัน
อืม อืม
ข้อความของศิลาจารึกหลักที่หนึ่งด้วยก็คือศิลาจารึกหลักที่สองนะครับที่อยู่ที่วัดศรีชุม ทีนี้จากเรื่องราวทั้งหมดการประติดประต่อเนี่ยก็พบว่าจริงๆเนี่ยมีความเป็นบ้านเป็นเมืองมาก่อน พ่อขุนศรีอินทราทิตย์อยู่แล้วก็คือพ่อขุนศรีนาวนำถมเกิดขึ้นก็ดูตามจารึกหลักที่สองนี่แหละ ถามว่าจารึกหลักที่สองนี่ใครเขียน ต้องบอกว่าเป็นจารึกที่เขียนโดยหลานของพ่อขุนผาเมือง ขอขยายความนิดนึงนะครับความสัมพันธ์ของพ่อขุนผาเมืองแล้วก็พ่อขุนศรีอินทราทิตหรือพ่อขุนบางกลางหาวต้องบอกว่า พ่อขุนบางกลางหาวนั้นเป็นพี่เขยของพ่อขุนผาเมืองสองตระกูลนี้แต่งงานกันตระกูลของพ่อขุนผาเมืองเนี่ยเป็นผู้ปกครองเมืองสุโขทัยมาก่อนนะครับก็คือพ่อขุนศรีนาวนำถมนี่แหละปกครองสุโขทัยมา ส่วนพ่อขุนผาเมืองนั้น ปกครองเมืองราชก็ยังตีความกันอยู่ว่าเมืองราชอยู่ที่ไหนนักประวัติศาสตร์จำนวนหนึ่งเลยเนี่ยก็บอกว่าปกครองอยู่ที่เมืองเสมาหรือสีมาเนี่ยที่อยู่ที่โคราชเพราะเป็นเมืองโบราณขนาดใหญ่ นะครับแล้วก็มีความใกล้กับศูนย์กลางของขอม ต้องเข้าใจก่อนว่าพ่อขุนผาเมืองมีความสำคัญและมีอำนาจขนาดที่ว่ากษัตริย์ขอมยกลูกสาวให้มอบพระแสงขันชัยศรีให้อันนี้สำคัญมากนะครับต้องเป็นกษัตริย์ที่มีอำนาจพอสมควรแล้วก็ให้พระนามมาด้วยชื่อว่ากำระเต็งอันศรีอินทรปตินทราทิต นี่คือพ่อขุนผาเมืองนะได้สามอย่างมาเลยแสดงว่าท่านปกครองเมืองใหญ่ใหญ่กว่าสุโขทัยแน่นะเมืองราชเนี่ย ก็เชื่อว่าอยู่ตรงเมืองเสมานั่นเองนะครับต้องบอกว่าเมืองสุโขทัยเนี่ยหลังจากว่างกษัตริย์ลงนะครับขอมสบาดโขงลำพงก็มายึดเอา
อืม อืม
ซึ่งเป็นขอมเชื่อว่ามาจากลพบุรี
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็เลยมีการสมคบคิดกันระหว่างพ่อขุนบางกลางหาวพ่อขุนผาเมืองเพื่อเข้ายึดเมืองคืน
อืม
นะครับเมื่อยึดเมืองคืนได้แล้วเนี่ย ก็มีการยกเมืองให้พ่อขุนบางกลางหาวไปพ่อขุนผาเมืองไม่เอาเมืองเดิมที่พ่อตนเองปกครองเนี่ยนะครับแต่ยกให้พี่เขยไป นะครับก็มีคนสงสัยว่าเอ๊ยยกให้ทำไม
อืม
ยกเอาเมืองสุโขทัยไปต้องบอกเมืองสุโขทัยสมัยนั้นเมื่อเทียบกับเมืองราชแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความแตกต่างกันเมืองสุโขทัยเป็นเมืองเล็ก นะครับอย่านึกถึงเมืองสุโขทัยโบราณที่เป็นเมืองใหญ่ขนาดปัจจุบันนะมันมีเมืองเล็กๆอยู่ข้างๆที่เรียกว่าวัดพระพลายหลวงตรงนั้นขนาดเล็กกว่านะครับแล้วก็ยกให้ไปยังไม่พอเนี่ยเอาพระนามที่ได้มาจากกษัตริย์ขอมเนี่ยยกให้ด้วยเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตนั่นเองนะครับซึ่งเป็นพระนามที่ทางขอมยกให้ทางพ่อขุนผาเมืองมาเหมือนเป็นยุทธศาสตร์หนึ่งนะครับเพื่อให้เห็นว่าเหมือนเป็นขอมอ่ะเพราะเป็นพระนามขอมเลยขอมทางเมืองพระนครก็จะได้ไม่มีปัญหา
อืม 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 อืมอืม อืม
กับทางเมืองสุโขทัยส่วนพ่อขุนผาเมืองเนี่ยก็กลับไปเมืองราชซึ่งเชื่อว่าก็คือเมืองเสมาซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าและก็อยู่ใกล้เมืองพระนครมากกว่านะครับดังนั้นเองสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าประวัติศาสตร์ให้ความสำคัญกับพ่อขุนผาเมืองในน้อยน้อยเกินไปจริงๆซึ่งท่านยิ่งใหญ่ขนาดเป็นเขยขอมได้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับได้พระแสงขันชัยศรีด้วยได้พระนามมาด้วยได้ลูกสาวมาด้วยทาง ประวัติศาสตร์ไทยไม่ค่อยได้พูดเรื่องนี้
ครับ
แต่จากเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นจะเห็นได้ว่าสุโขทัยเนี่ยมีอยู่สองสายตระกูล เหมือนสองราชวงศ์นะครับ ราชวงศ์หนึ่งก็คือราชวงศ์ที่เป็นของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ที่ตอนหลังมาเรียกว่าราชวงศ์พระร่วง
ครับ
อีกราชวงศ์หนึ่งก็จะเป็นราชวงศ์ของพ่อขุนศรีนาวนำถม
อืม
เหมือนสองราชวงศ์อยู่ด้วยกัน
อืม
นะครับ นั่นคือการกำเนิดของสุโขทัย ดังนั้นต้องบอกก่อนว่าก่อนกำเนิดสุโขทัยที่เรานับเป็นจุดเริ่มต้นของประเทศไทยเนี่ยมีกษัตริย์องค์อื่นก่อน แล้วก็มีความเจริญในจุดอื่นก่อน เช่นที่เมืองเสมาเป็นต้นหรืออีสานใต้ก็มีความเจริญเป็นบ้านเป็นเมืองมาก่อนอยู่แล้วครับ
คือถ้ามามองภาพรวมเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าอย่างอาณาจักรโยนกเชียงแสนเนาะ
ครับ
อายุเป็นพันกว่าปีนะ
ครับ
พันสี่ร้อยปีนะ
ครับ
ซึ่งมันก่อนอาณาจักรสุโขทัยตั้งนานนะแม้กระทั่งเวียงจันทร์แม้กระทั่งหลวงพระบางนี่ก็พันกว่าปีทั้งนั้นนะแม้กระทั่งสิบสองปันนานี่ก็พันปีนะ
ครับ ครับ ครับ
ฉะนั้นเราก็ต้องคิดว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีไทยกระไดอยู่เต็มไปหมดอย่างไทยใหญ่นี่ก็เจ้าเสือฟ้าเนี่ยพันกว่าปีนะ
ครับ
ฉะนั้นเรามองว่าคนสยามแหละคือคนภาคกลางเนี่ย คิดแค่ว่าเอาที่ราบลุ่มภาคกลางก็พอละ
ครับ
ที่อื่นถือว่าไม่ใช่อย่างเงี้ยสมัยที่เป็นสมัยรห้านะ
ครับ ครับ
ที่อื่นถือว่าอาจจะเป็นเอ่ออีกอีกกลุ่มหนึ่งอ่าก็เลยตั้งสุโขทัยว่าเป็นเชื้อสายที่ใกล้ชิดกันเติบโตมาเพื่อจะเป็นอยุธยาอยุธยาเป็นรัตนโกสินทร์ธนบุรีอะไรประมาณนั้น
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
มันก็เลยทำให้ประวัติศาสตร์มันเขียนไม่หมดไง
ครับ
หม่อมกรคิดยังไงฮะเรื่องนี้เพราะว่าเหตุผลก็คือว่าเราให้ความสำคัญกับคำว่าเชื้อชาติไทยมากเกินไป
อ่ะถูกต้อง ผมมองอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ ต้องบอกว่าผมเป็นคนที่เดินทางไปทั่วอาเซียนเนี่ย ผมรู้สึกว่าประวัติศาสตร์ไทยทำไมมันสั้นจังเจ็ดร้อย
อืม
ปีคนอื่นเขาพูดกันเป็นพันปีทั้งนั้น
อืม อืมอืม
นะครับ ผมก็เลยไปศึกษาเรื่องของศิลาจารึกโบราณ
อืม อืม
ก่อนที่จะมีศิลาจารึกหลักที่หนึ่งเนี่ย ต้องบอกว่ามันมีจารึกมากมายในแผ่นดินไทยตรงนี้นะครับ โดยเฉพาะจารึกที่เป็นอักษรปารวะเนี่ยเยอะเลย และกล่าวถึงกษัตริย์ต่างๆมากมาย แต่ต้องเข้าใจก่อนว่าในสมัยโบราณเนี่ยไม่มีเส้นประเทศอะว่างั้นเถอะนะครับ เรายึดเรียกว่า Great Man Theory ความหมายก็คือว่าใครก็ตามที่เป็นผู้ปกครองที่ยิ่งใหญ่ ก็จะมีเมืองขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ ขอบขันธสีมาก็กว้างไกลนะครับ แต่ถ้าอำนาจลดลงก็หดไปเอง ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ทั่วไป ดังนั้นเองเนี่ยไม่ว่าช่วงที่จะเป็นสุโขทัยสมัยพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยมีอำนาจมาก ท่านเป็นคนที่มีความสามารถทางการสงครามนะครับ นอกจากอักษรศาสตร์แล้วเนี่ยไม่มีใครอยากรบด้วย มีเมืองมาขึ้นด้วยมากมาย แผ่นดินก็ดูเหมือนกว้างไกล แต่จริงๆสมัยโบราณเนี่ยคนโบราณเขาไม่ได้ยึดถือเรื่องแนวแผ่นดินนะ เส้นขอบประเทศอะไรเงี้ยไม่ยึดถือเลย ใครมาขึ้นด้วยก็ถือว่าเป็นคนชาตินั้น เป็นเชื้อชาติอีกชาติหนึ่งแต่มาส่งบรรณาการ เขาก็พอใจกันแล้ว เพราะฉะนั้นเองเนี่ยทำให้ความเป็นอาณาจักรที่มีขอบเขตแน่นอนเนี่ยไม่มี สุโขทัยเรืองอำนาจ ส่วนอื่นก็หดลงไป เช่นขอมก็ลดอำนาจลงไป เป็นต้น ช่วงขอมเรืองอำนาจก็อาจจะขยายอำนาจไปไกล นะครับมาถึงลพบุรีหรือเลยไปกว่านั้นหรือไปถึงสุโขทัยด้วยก็ตามก็ยังมีสถาปัตย์ขอมอยู่นะครับต้องกราบเรียนว่า ลักษณะแบบนี้มันไม่ได้มีความเป็น ขอบเขตประเทศเหมือนอย่างที่ปัจจุบันเราเข้าใจ นะครับว่าตรงไหนใครมีอำนาจคนนั้นก็ขยายอำนาจออกไปแค่นั้นเองแล้วก็ไม่ได้ไปยึดบ้านยึดเมืองกันแค่ส่งบรรณาการมาก็พอแล้วนะครับ
คือสมัยก่อนที่เขารบกันเนี่ยเขาไม่รบเอาพื้นที่
ใช่แล้ว
คือที่ดินมันเยอะ
เขารบเอาคน
อ่า
เอาช่างฝีมือเอาคนงานแรงงานมาก่อสร้าง
อืมอืม อืม
เอาอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ได้รบเอาพื้นที่เลยเพราะพื้นที่มันใหญ่เหลือเกินนะครับอาณาจักรนี้ก็มีคนหลักหนึ่งล้านคนสองล้านคนอาจจะไม่ได้มากขนาด
ครับ ครับ ครับ
เป็นสิบ สิบล้านคนเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันใหญ่เพียงพอ
ครับ ครับ
ไม่ต้องไปแย่งพื้นดินกันนะครับมันยังเป็นป่าเขาอยู่มากด้วยซ้ำไปตีเอาคนนะครับจะจำได้จากศิลาจารึกพูดว่าเก็บผักใส่ซ้าเก็บข้าใส่เมือง
อืม
ก็ตีคนเอามาอยู่ในเมืองเอามาอยู่รอบๆเมืองให้มันเกิดความเจริญเนี่ย
คำนี้ก็ไม่ได้คำเก่าแก่นะ
ครับ
ที่ที่หม่อมกรพูดอะใช้กันไม่นานนี้เองหมายความว่าตอนนั้นพระเจ้ากาวิละเนาะ
ครับ
ขึ้นไปตีเมืองสิบสองปันนาเลยนะ
ครับครับ
คนไทยลื้อมาเป็นแสนเลยนะ
ครับครับ
แล้วคนไทยลื้อเลยกระจายอยู่ตามภาคเหนือเยอะมากเขาก็มีเรื่องเล่านะว่าอยากอพยพมาตอนพระเจ้ากาวิละขึ้นไปตีสิบสองปันนาแล้วเกณฑ์คนลงมาเขาเรียกเทครัวใช่ไหม
ครับครับครับ ครับ ครับเทครัวเทครัว
ลงมาอ่า เนี่ยประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยไม่ได้พูดถึงพวกนี้เลยทั้งๆที่มันก็เป็นเหตุการณ์สำคัญเนาะ
ใช่ใช่ใช่
มันก็เหมือนกับว่าพยายามจะเขียนประวัติศาสตร์เพื่อจะให้แค่สโคปอยู่แค่นี้เหมือนกับว่าเอ้ยประวัติศาสตร์ของลาวอย่างเงี้ยมันเยอะมากอ่ะเป็นพันๆปีอ่ะแต่เขาคิดว่ามันเป็นเรื่องของการเมืองไง
ครับ ครับ ครับ
บอกว่าประเทศลาวประเทศไทยคนละประเทศจริงๆมันไม่ใช่เลยอ่ะ
ครับ
อย่างตอนนี้มีใช้คำว่าอีสานเนาะ
ครับ
คำว่าอีสานจริงๆแล้วมันก็เป็นคำใหม่
อืม
สมัยก่อนเขาไม่ได้ใช้เขาก็อาจจะพูดว่าเอออย่างประเทศที่สมัยก่อนเนี่ยเมืองที่ใหญ่มากๆเนี่ยอย่างอุบลราชธานีมันจะมีความแตกต่างมากเลยในเรื่องเชื้อชาติ
ครับ ครับ ครับ
ต่างกับลาวเหนือลาวใต้นี่ต่างกันมากเลยนะเหมือนกับคนละคนละกลุ่มเลยอะ
ครับ ครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันก็เลยเป็นมองว่าประชากรไทยเนี่ยที่มีเราก็พูดตรงๆเนาะที่เป็นคนอีสานเนี่ย มันเกือบครึ่งประเทศไทยเลยนะ
ครับ
พื้นที่ก็ด้วยนะ
ครับ
ฉะนั้นการที่เราละเลยในสิ่งที่ประวัติศาสตร์ที่เขียนไว้แล้วเราไม่พูดถึงเขาเลยเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องการเมือง
ครับครับ
กลับมาถามหม่อมกรนิดนึงฮะเรื่องพระร่วงเนี่ย มันก็เลยสโคปอยู่แค่ทั้งๆที่พระร่วงหรือพ่อขุนรามคำแหงนี่มีศักดิ์ศรีเท่ากับพ่อขุนเมงรายนะ
ครับ
ศักดิ์ศรีเท่ากันนะแต่ว่าพ่อขุนเมงรายกลับโดนลดเกรดอะเป็นคล้ายๆแบบว่าไม่ได้พูดถึงเยอะเหมือนกับพ่อขุนรามคำแหงนะ
ครับ ครับ
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันก็เหมือนกับว่าคนเขียนประวัติศาสตร์เขาเขียนแล้วมันไม่ไม่เท่าเทียมกันไง
ครับ
เออตอนหลังๆนี่เราก็เลยไปยกย่องว่าสุโขทัยคืออาณาจักรแรกตัวเนี้ย หม่อมกรคิดยังไงครับ
คือเนื่องจากว่าเราต้องการสโคปให้เป็นไทยแท้
อ่า
นะเราก็เลยจำกัดไว้ว่าที่สุโขทัยจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกก็สามกษัตริย์ที่เป็นพระสหายกันเนี่ยก็พ่อขุนเมงราย
อืม เออ อืม ครับ
พ่อขุนงำเมือง
ครับ
พ่อขุนรามคำแหงเพราะว่าเป็นศิษย์เดียวกันที่มาศึกษาที่เมืองละโว
ครับ อืม ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าการที่มาศึกษาร่วมกันที่ละโวเนี่ยละโวเป็นเมืองขอมนะ
ใช่
ดังนั้นเจ้าแห่งศิลปวิทยาการก็คือขอมเจ้าแห่งความรู้ก็คือขอมเพราะฉะนั้นความปนเประหว่างขอมกับไทยกระไดเนี่ยมันปนเปกันมานาน
ครับ อืม
แล้วตัวอย่างที่ผมเคยยกไปแล้วก็คือเรื่องของพ่อขุนผาเมือง
อืม
ที่มา เสกสมรสกับทางลูกของชัยวรมัน
อืม อืม
นะครับบางคนก็บอกชัยวรมันที่เจ็ดบางคนก็บอกว่าชัยวรมันที่แปดดังนั้นการเชื่อมโดยสายเลือดเนี่ยมันเกิดขึ้นมานาน ความรู้ก็มาปนกันสายเลือดก็มาปนกันดังนั้นขอมกับไทยกระไดเนี่ยมีการรวมกันเข้ามาเป็นเรานี่เองแต่นักประวัติศาสตร์รุ่นหลังเนี่ยต้องการไทยกระไดเท่านั้นก็เลยสโคปแคบมาที่เอาตรงสุโขทัยตรงพ่อขุนศรีอินทราทิตย์
อืม พอดีชื่อสุโขทัยด้วย
ใช่ครับใช่ครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ก็มีความสำคัญอย่างสูงเหมือนกันเพราะว่าก็ถือว่าสร้างบ้านแปลงเมือง
<laughs> ฮะ
สุโขทัยจากที่มีขนาดเล็กก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วต่อด้วยพ่อขุนบานเมืองแล้วข้ามมาที่พ่อขุนรามคำแหง
ขยาย
หลังจากพ่อขุนรามคำแหงแล้วเนี่ยประวัติศาสตร์ก็มีการบันทึกที่ไม่ชัดเจน ก็ต้องไปรื้อศิลาจารึกกันอีกนะครับพบว่ามีศิลาจารึกหลักหนึ่งละเป็นเรียกคำสบถของปู่หลาน
ครับใช่ครับได้ยิน
จริงๆคำว่าคำสบถอันนี้คือมาจากคำว่าสาบทสาบาน
อ๋อ
คำสาบานปู่หลานนะปู่นี่ก็คือเรียกทางเจ้าเมืองน่าน
อ๋อ ครับ
นะครับและหลานนี่คือคือพญาลิไทยว่าเราจะไม่รบกันนะอันนั้นแหละกล่าวถึง
อืม อืม
โคตรเหง้าตระกูลทั้งหมดเลยที่ปกครองสุโขทัยกันมาเลย
อืมอืม
ตั้งแต่ก่อนพ่อขุนศรีนาวนำถมด้วยซ้ำไป
อืม
ชื่อขุนจิตขุนจอด
อืม
แล้วก็เป็นพ่อขุนศรีนาวนำถม แล้วก็มาถึงพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พ่อขุนบานเมืองไล่มาเรื่อยเลยครับแต่ปรากฏว่ามันก็ไปพบรายชื่อบางรายชื่อที่ไม่เคยอยู่ในจารึกหลักที่หนึ่งเหมือนกันก็คือเรื่องของพญาไสสงครามเป็นต้นนะครับแล้วก็มีพญาง่วนำถมเข้ามาอีกอย่างเงี้ยซึ่งเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยในสุโขทัยเองเนี่ย
อืม อืม
มีการเปลี่ยนแปลงหลังจากพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่สองสายตระกูลสายเลือดก็คือทั้งลูกหลานพ่อขุนบานเมืองและลูกหลานพ่อขุนรามคำแหง เนื่องจากว่าในสมัยก่อนนั้นเนี่ยการขึ้นครองราชย์ ไม่มีความชัดเจนว่าจะเป็นน้องหรือจะเป็นลูก
ไม่จำเป็นต้องเป็นลูก
อ่าดังนั้นเนี่ยก็จะมีการผลัดเปลี่ยนกันระหว่าง
อืม
สองสายเลือดนี้มา อาจจะเปลี่ยนโดยสงบก็มีหรือเปลี่ยนโดยไม่สงบก็มีนะครับต้องบอกว่าถ้าเราไปดูบันทึกเนี่ยถ้ามีเป็นกษัตริย์ขึ้นมาแล้วต้องไปบวชเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะมีความขัดแย้งแหละ
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็ของไทยนี่ดีอยู่อย่างนะครับฝ่ายใดไปบวชนี่คือจบ
อืม อ่าใช่
จบก็คือไม่เหมือนกับเข้าสู่พุทธศาสนาแล้วเป็นอีกคนหนึ่งแล้วนะ
อืมอืม อืม
ก็จะไม่มีการตามไปจัดการเพราะฉะนั้นในอยุธยาก็เป็นครับเวลาผัดแผ่นดินเนี่ยขุนนางไปบวชเต็มเลย
อ่าใช่
เพราะกลัวโดนประหารชีวิตแต่เมื่อไหร่บวชเนี่ยถือว่าจบละ
ใช่ใช่ สละ
สละละนะครับเขาก็ไม่ไปตามล้างแค้นหรือจัดการกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สุโขทัยว่าจะมีอยู่สองสายเลือดตระกูลนะครับจริงๆสามด้วยซ้ำไป
ครับ
ตั้งแต่พ่อขุนศรีนาวนำผมหนึ่งตระกูลต่อมาพ่อขุนบานเมืองหนึ่งตระกูลแล้วก็พ่อขุนรามคำแหงนะครับแบ่งเป็นสามสายตระกูลส่วนของพ่อขุนศรีนาวนำถมเนี่ยที่มาเป็นพ่อขุนผาเมืองเนี่ยนะครับต้องบอกว่าสายตระกูลเนี่ยหายไป
อืม ครับ
จากประวัติศาสตร์เลยนะครับอย่างหลังจากที่ท่านกลับไปเมืองราชแล้วก็หายไป
ครับ
ไม่มีใครบันทึกเรื่องนี้นะครับ จริงๆมีหลานซึ่งเป็นลูกของพญากำแหงพระราม
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นน้องของพ่อขุนผาเมืองเนี่ยก็มีลูกคือพระมหาเถรศรีสัทธานะครับได้บันทึกไว้
ถูกแล้ว
แต่สายตระกูลนี้หายไป
อืม
นะครับซึ่งท่านอยู่ที่เมืองสาหลวงสองแคว
อืม
นะครับพิษณุโลกอย่างที่บอกก็คือว่าทางสุโขทัยเนี่ยพอมีเรื่องการสืบราชสมบัติที่ไม่ชัดเจนเนี่ยทำให้มีความอ่อนแอลงและก็เป็นโอกาสทำให้อยุธยาเนี่ยสามารถขึ้นมาที่จะครอบงำอำนาจของทางสุโขทัยได้
คือสุโขทัยกับอยุธยาเนี่ยแหละรบกัน
ใช่ครับ
แล้วก็อยุธยาก็ครอบครองสุโขทัย
ครับ
อ่าอันนี้เป็นประวัติศาสตร์ที่เขาก็ไม่ได้เขียน
ครับ
มันเหมือนกับว่าเราเราเราหายประวัติศาสตร์มันหายไปอ่ะ
หายหายเยอะครับ
หมายความว่า <laughs> หมายว่าเขาคิดว่าเอ้ยสุโขทัยมารวมกับอยุธยาแบบสันติจริงไม่ใช่นะรบกันนานเลย
ครับและจริงๆเรื่องของทางละโวก็มีบทบาทสำคัญ
เออ นั่นก็เหมือนกันนะมีปัญหาเดียวกันนะ <laughs> หายไป
ครับ <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วมันขาดหายไปอยู่ช่วงหนึ่งก็คือต้องเข้าใจละโวเนี่ยเคยอยู่ในอำนาจของขอม
ครับ
แล้วก็นับถือฮินดูด้วยซ้ำไป
ครับ
แล้วก็ตอนหลังกลายมาเป็นพุทธสุโขทัยนี่ก็ต้องบอกว่ามีสถาปัตยกรรมแบบ
ครับ
ขอมด้วยสุดท้ายก็กลายเป็นพุทธไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีช่วงขาดท่อนของประวัติศาสตร์ไปเยอะพอสมควรแต่ที่เรามาถกกันเนี่ยคือเราอยากจะถกให้เลยสุโขทัยไปว่าเอ๊ะจริงๆความเป็นบ้านเป็นเมืองนี่มันมีก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว
ครับ ก็อยากจะให้นักประวัติศาสตร์ไทยนะยอมรับความจริงว่าประวัติศาสตร์คือการขุดค้นหาความจริงเนาะ
ครับ
ไม่ต้องไปอวยยศอวยใครละ <laughs> หาความจริงว่า มันประมาณไหนให้คนเข้าใจรากเหง้าของตัวเอง
ครับ
เพราะว่าถ้าเรามองในแง่ของความรู้เนี่ยที่เรามีเนี่ยถือว่าน้อยมากเพราะว่าอาณาจักรพระนครนี่มันก็พันกว่าปีเองอะ
ครับ
เทียบกับประวัติศาสตร์โลกมันยังถือว่าสั้นอะฉะนั้นคุณจะมาบอกว่าประเทศไทย บริเวณสุวรรณภูมิเนี่ย มันมีคนมาอยู่อย่างน้อย สามพัน ปีขึ้นไป
ครับ
ฉะนั้นใน สามพัน ปีเนี่ยมันมีอะไรบ้างคุณต้องคุณต้องสามารถบอกได้ประมาณคร่าวๆว่ายุคนี้เป็นของใครยุคนี้เป็นของใครใช่ไหมฮะคือผมเคยดูคลิปหนึ่งนะที่เขาเล่าถึงประวัติศาสตร์ไทยโดยคนต่างชาติ
ครับ
อันนี้น่าฟังกว่าอีกมันยุติธรรมไง
ครับ
มันตรงกว่าไงแต่เขาก็เอาประวัติศาสตร์ไทยนี่มามา arrange ใหม่เนาะในความคิดของคนต่างชาติเนี่ยเขาบอกว่าประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยเขียนแบบกำกวมมากหลายอย่าง
อืม
เออแล้วก็อะไรหลายอย่างนี้เขาก็ต้องไปรวบรวมมาเนาะจากแหล่งหลายๆแหล่งเช่นฝรั่งเขียนว่ายังไงญี่ปุ่นเขียนว่ายังไงจีนเขียนว่ายังไงเนี่ยแล้วเอามาติดต่อกัน มันทำให้เรารู้สึกว่าเออถ้านักประวัติศาสตร์ไทยนี่เขาเขียนตรงเนาะก็คือว่าคุณก็รวบรวมหลักฐานของจริงมาดูว่า
ครับ
อาณาจักรต่างๆนี่มันเป็นยังไงเหมือนกับคนจีนอ่ะคนจีนก็เขียนประวัติศาสตร์ค่อนข้างตรงเพราะว่ามันมีบันทึกไว้ตลอดเนาะแต่ของไทยนี่มันมีข้อเสียว่าบันทึกมันขาดวิ่นไง
ครับ แต่ก่อนเขาบันทึกในใบลานอาจารย์
อืม
ต้องบอกขอมเนี่ยมีการบันทึกชัดเจนนะครับ
อืม
อยู่ที่พระวิหาร
อืม
ปราสาทพระวิหารที่เราโดนยึดไปเนี่ยกัมพูชายึดเราไปเนี่ยนะครับ
อืมอืม อืม
ต้องบอกว่าที่กรอบประตูเนี่ยนะครับ มันจะเป็นจารึกหมดเลยซ้ายขวา
อ๋ออ๋อ
อันนี้สำคัญมาก แล้วก็ได้จารึกไว้ว่ามีข้าราชการเนี่ยจะทำหน้าที่จารเกี่ยวประวัติของกษัตริย์แต่ละพระองค์ขึ้นมา และจารเป็นใบลานเนี่ย
อืม
มันก็ต้องพังสูญหายไปนะครับ
อืม
รวมถึงของฝั่งเราเองเนี่ยก็จารึกไว้ในใบลาน เกิดสงครามทีไฟไหม้ทีก็ไม่เหลืออะไรเลย
อืมมันก็หายไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหลืออยู่แค่ที่จารึกไว้เป็นศิลา
อืม
เท่านั้น รวมถึงจริงๆขอมก็จารึกไว้ดีครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เลยยังเหลืออยู่ที่กรอบประตูเหล่านี้ แต่จารึกยาวๆเนี่ยที่มีความละเอียดเยอะๆเนี่ยมันก็ไปหมดนะครับ
อืม
ตามกาลเวลาเพราะจารึกไว้บนใบลานนั่นเองครับ
ผมเคยไปดูที่สิบสองปันนาเนาะ
ครับ
เขาว่ามีใบลานเนี่ยแหละบันทึกไว้เก็บได้เป็นพันปีเหมือนกันถ้าเก็บดีนะ
ครับ ครับ
ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องรู้ว่าอ้าวอย่างนั้นก็พันกว่าปีก่อนมันก็ต้องมีการเขียนภาษาแล้วสิ
ครับ
แล้วภาษาที่เขียนเนี่ยมันเป็นภาษาอะไรเลยสงสัยผมก็เลยสงสัยมากเลยว่า
ครับ ครับ
อักษรล้านนาเนี่ยมันมีเก่ากว่านั้นเป็นพันปีเลย
ครับ ครับ
แล้วเรามาบอกว่าอักษรไทยผลิตคิดค้นมาหรือดัดแปลงมาจากอักษรขอมเมื่อเจ็ดร้อยปีก่อนเนี่ยมันก็เลยทุกอย่างมันเลยขัดแย้งกันไปหมดไงแล้วคนลาวอ่ะเขาใช้อักษรเหมือนเรา
ครับ ครับ
อักษรลาวก็มากกว่าพันปี
ครับ
มันก็เลยทำให้ นักประวัติศาสตร์ไทยนี่ควรจะตอบเรื่องพวกนี้ โดยใจยุติธรรมว่าอ่ะมันคืออะไร
คือ คือเรื่อง เรื่องของศิลาจารึกอักษรเนี่ยผมศึกษามาเยอะมากนะครับ รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันมาจากอินเดียแหละ เป็นผู้เริ่มต้นแล้วก็กลับมาที่มอญแล้วก็เข้ามาในประเทศไทย
อ่า
แต่ว่าทุกกลุ่มชนเอาตัวอักษรมาเขียนเป็นภาษา
อืม
ของตัวเองเขียนตามการออกเสียงนะครับ
อืม อืม
จะเห็นได้ว่าอักษรไทยมีมาก สี่สิบสี่ ตัว
อืม
ขอขวดอาจารย์เคยใช้ไหม
อืม ไม่เคยไม่เคย
คอคนใช้ไหม
มันเลิกไปแล้ว
นะฮะ อะไรพวกนี้คือตัวอักษรเหล่านี้จริงๆมันเป็นตัวอักษรที่ไม่ได้ออกเสียงแบบปัจจุบัน
ครับ
ขอขวดก็ไม่ได้ออกขอขวด จริงๆแล้วมันคงเสียงขึ้นจมูกอะไรพวกนี้เป็นต้นนะ
ครับ ครับ
แบบแขกนะแต่มันหายไปหมดเลย
อืมอืม
เราเอารูปลักษณ์ไว้แต่ไม่เอาเสียงเข้ามา
อืม อืมอืม
มันก็เลยอักษรไทยเนี่ยมีอักษรที่เต็มไปหมด
ต่อปักตักต่อชฎา
แต่มันเออแต่มันออกเสียงเดียวกับ อักษรอื่นหมดเลยออกเสียงซ้ำอ่ะอาจารย์เยอะแยะไปหมดเลยก็จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วอักษรในภูมิภาคนี้ก็คือหยิบมาจากอินเดียแล้วก็มาดัดแปลงในแบบของเรานะครับแต่ก็ต้องภูมิใจนะถึงดัดแปลงเป็นของเราหลายๆชาติไม่มีอักษร
ครับ
หลายๆชาติไปใช้อักษรโรมัน
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเวียดนาม
ครับ
นะครับเป็นเหมือนตัวภาษาอังกฤษเป็นต้นเพราะฉะนั้นเองเนี่ยไอ้ความเป็นไทยเนี่ยมันผสมปนเปมาหลายเชื้อชาติผมก็ขอย้ำอีกทีนะครับไทยแท้ไม่มีเป็นไทยกระไดลงมารวมกับขอมอันนี้รวมแน่ๆ
อืม อืม อืม
ตั้งแต่พ่อขุนผาเมือง
อืม
และรวมแน่ๆตั้งแต่ชัยวรมันที่เจ็ดก่อนจะเป็นกษัตริย์
อืม อืม
มาอยู่ที่ละโวเพราะหนีภัยจากทางบ้านเมืองมานะครับมาอยู่ที่นี่นานมีลูกชายด้วยนะครับให้อยู่ที่ละโวต่อไปดังนั้นความเป็นเราเนี่ยมันปนเปมาหลายชาตินะครับ
อืม อืม คือพูดง่ายๆว่าเราอย่าไปเชื่อจอมพลป.มาก
อ่า
เอ่อไปตั้งเชื้อชาติไทยอะไรมัน
ใช่
สมัยก่อนเขาไม่พูดถึงด้วยซ้ำไป
ไทยที่มียอยักษ์
เออไม่พูดถึงไม่มี
คำว่าไทยที่มียอยักษ์เพิ่งเกิดนะครับ
ไม่มีพูดถึงเพิ่งเกิดไม่เขาไม่ได้เรียกตัวเองว่าไทยหรอกครับเขาเรียกแค่ว่าประชากรอย่างอย่างสมัยที่ผมดูอยุธยาเนี่ยเขาว่าไทยนู่นไทยนี่เนี่ยเขาว่าคนที่นี่เอ่อเป็นอย่างนี้อ่ามันคือคำว่าคนนั่นแหละ
เขา ฮะ อืม อืม ครับ
เออแล้วก็อาจจะแยกคำว่าไทยออกจากพวกแขกพวกจีนพวกญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ที่มาจริงๆแล้วมันไม่ได้มีความหมายลึกซึ้งมากขนาดที่เขาคิดว่าเป็นเชื้อชาติไทยหรอก
ครับ ครับ
อืมก็เลยทำให้ประวัติศาสตร์มันดูแล้วมันเอ๊ะ เราเป็นคนไทยเนาะจะเรียกเราเป็นคนสยามจะเรียกว่าเราเป็นคนอะไรก็ได้อยากจะเรียกเนาะแต่เราต้องเข้าใจว่ามันหลากหลาย
ครับ ครับ
อืม
ก็อยากให้ขยับขยายนับคนพื้นถิ่นที่อยู่ตรงนี้แล้วกัน
อ่า เออ
ไม่ว่าจะเป็นเชื้อสายขอมเชื้อสายมอญเชื้อสายไทยกระไดอะไรก็ตามเนี่ยก็คือคนที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเองอย่าไปมองว่าเป็นไทยแท้ไม่มีอยู่จริงนะครับเพราะผสมปนเปมาเป็นพันปีแล้ว
ครับ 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 ครับ
แล้วก็จะเห็นได้ว่าเราเนี่ยไหว้รูปเคารพฮินดู
อืมพระ
เออ
พิฆเนศ
เออเออไม่ตะขิดตะขวงใจเลยนะซึ่งตอนแรกสมัยเด็กๆผมก็คิดเอ๊ะเราไหว้ทำไมเราบอกเราเป็นพุทธ
เออไม่ไม่แขกนี่หว่า
แต่จริงๆเนี่ยมันอยู่ในตัวเรามาเป็นพันปีแล้วอาจารย์
<laughs> มันไม่ได้เพิ่งมานะ
แล้วจริงๆเราไหว้รูปเคารพเนี่ยพระศิวะพระนารายณ์อะไรเนี่ย
เออนะเยอะเลย
กันมาก่อนศาสนาพุทธจะมาที่นี่ก็ได้เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่อยู่ในเราอยู่แล้วนะครับความเป็นหลายศาสนาปนกันเป็นคนไทยในปัจจุบันนั่นเองนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ พระรามาธิบดีพระนารายณ์อันนี้ชื่อของกษัตริย์ไทยทั้งนั้น คือคือผมอยากให้มองนิดหนึ่งก็คือว่าประเทศไทยเรามีหลายเชื้อชาติเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ฉะนั้นการที่เราจะไปเน้นเชื้อชาติไทยมากจนเกินไปเนี่ยบางครั้งก็ทำให้เกิดความแตกแยกไงแต่เชื้อชาติไทยนี่ให้เลิกเถอะมันเหมือนกับว่าจะแบ่งพรรคแบ่งพวกอ่ะเชื่อไหมว่ามีคนที่เชื้อสายเขมรอยู่ในอีสานใต้เป็นล้านคนที่เชื้อสายมาลายู หลายล้านอ่ะที่อยู่ทางสามจังหวัดภาคใต้อ่ะหรือแม้แต่คนในอีสานเองก็แล้วแกเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีเชื้อชาติแบบไทยแท้แบบที่เราต้องการเนาะ
ครับ ครับ
เขาก็จะมีปนเปกันหลายอย่างแต่ว่าเขาไม่ได้จดไว้ว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายมาจากไหนไงก็เลยกลายเป็นว่ามันได้บันทึกไว้ไงอย่างคนเชื้อชาติจีนเนี่ยในประเทศไทยผมว่ามีสิบล้านอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าประเทศไทยเราก็มีหลากหลายชนชาติเนาะที่อยู่ร่วมกันอืม
ครับ แน่นอนฮะ ต้องต้องบอกว่าพระมหากษัตริย์ไทยที่ยอมรับ ว่าตนเองนั้นมีสายเลือดมอญ
อืม
และก็สายเลือดจีน
อืม
ก็คือใครรู้ไหมครับ
ใครครับ
รัชกาลที่สี่
ครับ
นะครับท่านแต่งตัวเป็นฮ่องเต้เลยนะมีภาพวาดอยู่ที่มีสังเวยพระป้ายเคยได้ยินไหมที่เป็นป้ายจีนน่ะ
เอาเหรอ อ๋อเออเคยเคยเออเออสักการะ
เริ่มที่รัชกาลที่สี่ท่านเป็นกษัตริย์ที่เปิดกว้างมากนะครับไม่จำกัดว่าคำว่าไทยแท้แต่ท่านบอกเลยว่ามีเชื้อสายเลือดจีนด้วยนะ
ป้ายบูชา ครับ อืม ครับ
มอญด้วยนะไทยด้วยนะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ถือว่าท่านได้ชี้ให้คนไทยเห็นแล้วว่าเราเป็นสายเลือดที่หลายสายเลือดมาปนกัน
ครับ
และก็อย่าลืมบรรพชนอย่าลืมบรรพบุรุษ
อืม
ท่านก็เลยมีพิธี
เออ
สังเวยพระป้าย
หลายๆอย่าง
คำว่าไทยแท้จริงๆแล้วมันไม่มีอยู่
ครับ
นะครับถูกสร้างขึ้นสมัยจอมพลปนั่นแหละ
ครับ
นะครับ
ก็อยากจะให้ประวัติศาสตร์ไทยชัดเจนกว่านี้นะฮะ พยายามเขียนประวัติศาสตร์ไทยให้มันกว้างๆหน่อย แล้วก็ให้ทุกคนรับทราบหน่อยว่า
ใช่ ใช่
มันมีอะไรกันแน่ แต่ว่าเด็กนักเรียนเนี่ยสำคัญมาก คือผมไม่เห็นต่างชาติที่เขามาวิเคราะห์ประวัติศาสตร์ไทยแล้วผมรู้สึก
ครับ
เรารู้น้อยกว่าคนต่างชาติอีกอะ
ฮะ
นี่คือสิ่งที่ผมโอ้โห อะไรวะ มีคนเรียนประวัติศาสตร์ไทยที่เป็นนักศึกษาในมหาลัยไง
ครับ
แล้วเขาก็มาพูดออกคลิปอะไรพวกเนี้ย เราตกใจมากเลยว่านักศึกษาต่างชาติที่เขาเรียนประวัติศาสตร์ไทย รู้ดีกว่าคนไทย รู้ดีกว่านักประวัติศาสตร์ไทย
ครับ ครับครับ
ทำให้ว่าทำไมคุณไม่เขียนประวัติศาสตร์ให้มันเต็มที่เลยเนี่ย
ครับ
ให้นักเรียนนักศึกษาไปอ่านแล้วก็เออเนี่ยคือรูปแบบ ถึงมันจะไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ค่อยๆปรับมันไปได้ ใช่ไหมฮะ
อาจารย์ต้องบอกว่าความรู้ที่ผมมาคุยกับอาจารย์มาคุยกับท่านผู้ชมเนี่ยผมได้หลังจากการเรียนหนังสือไปแล้วคือมาศึกษาเองทั้งนั้น
เออ เออเหรอฮะ
นะครับแล้วก็
ไม่มีไม่มีหนังสือให้เราศึกษาเป็นแบบเรียนอะไรเหรอ
ไม่มีเลยต้องยืนยันว่าไม่มีเลยแต่ก็โชคดีที่สมัยนี้เนี่ยโลกมันเปิดกว้างนะครับทำให้ครูบาอาจารย์ที่ศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยมาพูดคุยกันได้
<laughs> เออ เออ
ดังนั้นเองจริงๆแล้วเนี่ยประวัติศาสตร์ตามที่เราเรียนโดยกระทรวงศึกษาเนี่ยผมไม่ชอบเลย
อืม
ไม่ชอบเลยเพราะมันคับแคบที่สุดแล้วก็ให้มานั่งท่องชื่อกษัตริย์อยุธยาอย่างเงี้ย
อืม อ่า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 
เพื่ออะไรครับแต่จริงๆควรจะเข้าใจที่มันลึกซึ้งกว่านี้
เออ อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดและโชคดีก็คือมีสถาบันสิรินธรที่มาอ่านศิลาจารึก
อืม อืมอืม
นะครับแต่ผมอยากให้คนอ่านศิลาจารึกมากกว่านี้คือต้องอ่านหลายๆคนเพราะบางครั้งมันตีความด้วย
อืม อืม อืม
อ่านโดยหนึ่งบุคคลก็อาจจะยังไม่พอแล้วก็ไม่ใช่อ่านศิลาจารึกไทยเท่านั้นนะอาจารย์
อืม
ศิลาจารึกเนี่ยควรจะอ่านประเทศรอบๆด้วยเพราะบางครั้งเรามีอำนาจไปถึงศิลาจารึกไม่ได้แบ่งที่เส้นพรมแดนนะอาจารย์บางทีอำนาจขยายไปก็มีการเขียนจารึกถึงเราอยู่เพราะฉะนั้นควรอ่านจารึกของพม่าซึ่งมีเป็นร้อยๆอาจจะเป็นพันหลักด้วยซ้ำไป
อ่า อืมอืม อืม อืมอืมอืม
ศิลาจารึกในเวียดนาม
อืม
ซึ่งเป็นของพวกจาม
อืม
ก็มีอีกเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยศิลาจารึกทั้งภูมิภาคเนี่ยควรจะต้องถูกสังคายนาและอ่านใหม่
อืมอืม อืม
และอ่านโดยหลายๆคนเดี๋ยวนี้ เอไอ
อืม
ก็ช่วยได้นะอาจารย์
ใช่ใช่
คือสแกนตัวศิลาจารึกมาแล้วก็ให้
อืม
เอ ไอ ช่วยตีความ
อืมอืม
อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้รัฐบาลเนี่ยเป็นผู้สนับสนุน
ครับ
ให้ครูบาอาจารย์เนี่ย ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะทั้งอาเซียนเนี่ยช่วยกันตีความศิลาจารึกแล้วเอามาอ่านกัน ในหลายๆแบบหลายๆเวอร์ชันแล้วก็อะไรที่พม่าเขียนก็น่าจะเขียนถึงไทยน่าจะมีนะครับ
มีฮะมี
จามเขียนถึงอีสานเราก็น่าจะมีนะครับหรือเขียนถึงอาณาจักรพระนครก็น่าจะมีเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันควรจะถูกตีความแล้วเอาขึ้นมาบนโต๊ะ ให้เราศึกษากันเราจะได้ขยับขยายประวัติศาสตร์แต่อย่างไรก็ดีกษัตริย์สุโขทัยก็ยังมีความสำคัญอยู่ดีนะครับเป็นกษัตริย์ที่เป็นนักรบและเป็นกษัตริย์ที่ได้ประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมาแม้ว่าอักษรเหล่านี้จะมีต้นกำเนิดมาจากอักษรปาลวะอินเดียก็ตามเนี่ยแต่ก็ควรภูมิใจว่าวันนี้เรามีอักษรละประเทศอื่นหลายๆประเทศไม่มีนะครับ
ครับก็มีความภาคภูมิใจที่เกิดในประเทศไทยนะฮะแต่อย่าไปแบ่งเชื้อชาติว่าอุ๊ยนู่นนี่นั่นมันทำให้แตกแยกเปล่าๆเออ
ใช่ ใช่ครับ
นะแต่ว่าเรามาจากไหนเนี่ยมันหลากหลายรูปแบบมากเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเรามาจากหลายที่ที่มาอยู่ด้วยกันวันนี้เราก็รวมมาอยู่ตรงนี้แล้ว
อ่า เออ
ก็ต้องมีความ
ครับ
รักและหวงแหนแผ่นดิน
ครับ
นะครับ
วันนี้ก็กราบขอบพระคุณหม่อมกรมากแล้วเดี๋ยวยังมีคลิปประวัติศาสตร์อีกหลายอันที่เราพยายามจะมาคุยกันนะเพื่อให้แตกฉานในเรื่องความรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ให้ลึกซึ้งมากขึ้นนะครับกราบขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร